ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้
มีรอดไหม
ไปกัน
น่าจะรอดนะ
ไม่รอดครับ เอาเดี๋ยวไปไว้ข้างบนนู้นเลย
ใหญ่ครับลุงน้อยเล่นไซส์ใหญ่เขาแล้ว
อย่ากระชากนะ
ท่านผู้ชม
ไง
เอาแล้วครับ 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 เอาแล้วครับโอ้ยดูคันนั้น
คันครับ
หงิกเลยครับ
ของลุง
ของลุงก็ดึงอยู่นะครับ
ใส่มันสวยๆทั้งนั้น
ยังไม่เท่ากันลุงน้อยเป็นเลขสองของลุงน้อย5 ตัว
ก็ใจเย็นๆผมไม่รีบ
<laughs> พี่เฮงโดด เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
นอนเงียบตั้งนาน
โดดเข้า
เจ้าถิ่นโดดเขาแล้ว ใสสวยนะ
ไปสวยครับ
แต่ละตัวนะใสเจ๋วๆทั้งนั้นเลย
น้อยว่าวไป
โดนกองเชียร์สิ ปรากฏที่นี่กลืน
ดีไหม
ใช่โอ้โหเยอะ
ครับ โชว์ตัวหน่อยครับ
ตัวครับ
แจ๋ว
ครับ หางตกมือ
ตัวต่อไปครับท่านผู้ชม
<laughs>
ไปครับ
ท่านผู้ชมกินกันไหนแน่ดูไซส์ครับดู
โอ้โห สวยครับ
ต้อมเลย ลุงน้อยเลย
2-1
โอ้ย
เราไปนู่นไปอยู่ใกล้เขา
นี่
ตัวนะครับไซส์ครับดูไซส์ดีดีเป็นไงโอ้ยเก่งครับหมานไหม
สวยงามครับ
รับเลยเอ๊ะมันกินคันไหนกันแน่วะ
มันกินคันนี้มันมา2 ตัว
เนี่ย โอ้ยแสดงว่ามัน คุณกับท่านผู้ชมมันมา2 ตัว
มันมา2 ตัวมันกินคันนี้แล้วก็ คันนี้มันดึงหลุดไปก่อนบอกถ้าลุงจับคันลุงวัดคันอ่ะ
กินแล้วครับอีกคันหนึ่งของลุงครับ
ครับ
เอาละครับ
เหยื่อลุงน้อย
ยังแกะปลาไม่เสร็จเลย
โอ้ยเป็นไงครับดีเหยื่อลุงน้อยนะเนี่ยท่านผู้ชม
กะว่าจะไม่ช่วยนะ
เป็นไงเนี่ยเหยื่อลุงน้อยเนี่ย2 คันกินหมด2 คันวัดไม่ทันเก็บ
นี่ครับ โอ้สองคันเลยครับ
เอ้ยเป็นไงครับท่านโอ้
บอกแล้ว ถ้าตกปลากดเหลืองจะไปที่ไหนอันนี้
วัดไม่ทันเลย
หมายไหนไม่บอก
เป็นไงเล่า
หมายไม่บอกครับ หมายไม่บอก ชัยนาทครับ แต่ไม่บอก <laughs> ไม่บอกหมายชัยนาท
ชัยนาท ดูตัวต่อไปครับ
นี่ ใหญ่สิ
โอ้
ตัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับโอ้โหท่านผู้ชม
ไซส์ใหญ่ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
สวยสวยมากเลยคันนี้
มาอีกแล้วครับ
ดูคันผม
ดูคันดูคัน
กาวหลุดไปแล้ว
ชันคันครับ
กาวหลุด
กาวหลุด <laughs> ทำให้กำไว้ก็ ขันหลุดอะใช้ลอก
หักแล้วครับ
หักไปแล้วครับขันหมา
ไปแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไง
โอ้
ขนาดนั้นขันหัก
แล้วดูไซส์นู่น
ดูไซส์
ดูไซส์นี่
ดูไซส์ครับ
ดูขันนี่ ดู action ขันนี่
โอ้ยังไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรผมมีอีกคันนึงแต่ก็จะขึ้นแบบทุลักทุเลหน่อยเพราะคันหัก
ยังไงครับ
ยังไง
หักไป
ขันหักอะ
ปลายังไม่ขึ้น
คู่ต่อสู้ตัด
โอ้
ใหญ่เล่าคู่ต่อสู้หักไปเลย
หลังจากที่ลุงน้อยเขาร้อยสุดเย้ยผม
นี่อันนี้แต้มเท่าแล้วนะแต้มเท่าเลยเนี่ยแต้มเนี้ย
เดี๋ยวผมไปต่อใหม่ก็ได้คันผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงน้ำหนึ่งแต้มนี่หว่า
อยู่
ลงน้ำอยู่แต่ไซส์เราตีตื้นแล้วนะ
ไซส์เราตีตื้น
ยังไม่เท่ายังไม่เท่า
ตีตื้นมานะ
ไซส์เราตีแล้วเราก็แหมไซส์ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่
ใสสวยๆทั้งนั้นเลย
สวย
สุดยอดเลยเฮ้ย
เออนอนในนั้นได้พี่
ลองหนังอวบอวบเลยครับชมนี่ตัวนะครับ เต็มก
ไปลุ้นกันต่อ
ำนะ ใช่เลย
ครับผม
ผมเห็นตกแต่งงานบอกไม่ได้สักตัวเลย
เมื่อวานตอนบ่ายได้สองตัว
โอ้โห
ปลาอะไรนะปลากระโบก
นี่นี่นี่ลุงน้อยนี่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 เมื่อกี้นี่วิ่งเห็นเรือวิ่งอะไรนะ เยอะนี่
ปลากดเหลืองตกปลากดเหลืองกัน
อยากทักได้เลยเขาจำได้
อ้าว
นอนไหนกันนะคะ
ก็เดี๋ยว
นอนอยู่
ที่ตรงไหน
ใต้วัด คลองจันทร์ครับ
ดูตลอด
บ้านน้าจ่อยนะครับ
เอาอะไรมาใส่เลย นี่ลุงน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ยายด้วย แล้วก็
เดี๋ยวเราไปหาเอาใหม่
เดี๋ยวเราไปใหม่ ลอยกันเลย จับให้ดีจับให้แน่น เดี๋ยวเราก็นี่นะครับลุงน้อยก็จะให้เขา มาแบ่งกับยายเอาไปกินนะครับ
อ่า
ไม่ต้องหมดก็ได้ค่ะเอา
เดี๋ยวผมโอ้ยเดี๋ยวผม
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ได้
มีรอดไหม
ไปแบ่งกัน
น่าจะรอดนะ
ไม่รอดครับเอาเดี๋ยวไปไว้ข้างบนนู้นเลยนี่ ขอบคุณ เดี๋ยวเอาตะกร้า เป็นไงเดี๋ยวเราก็ไปตกใหม่
<laughs>
ขอบคุณมากค่ะ
ตกใหม่ ครับ
เอาเท่าไหร่
ไม่เอาเลยครับให้ยาย
ยายเห็นแม่นั่งตกอยู่ ลุงใจดี
วันนั้นผมว่าจะมาให้ละป๋ากลับลงมาไม่เห็นใครเลย
ไม่ได้จริงๆวันนี้ตัวเดียวเราได้มา
นี่เขามีเรื่องมากบอกเอ้วเป็นไงคันคูเลย
อ้าว
เป็นไงเป็นไงดูคันดูคันดูคัน
ได้ครับ สำเร็จครับหลังจากที่ตอดแล้วมัน
สำเร็จ โอ้โหเป็นไงเล่า
มีไซส์เนี่ยทำไมมันไม่เผิน
วัดสุดวัดหลุดมาหลายทีครับ
เป็นไงล่ะครับ
ไอ้ลิงวะไม่เผินว่ะ
รีบใส่ครับรีบใส่ครับ
ไม่เผิน ไม่เผิน เอาเผินละ โอ้โหนึกว่าไอ้ลิง
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อย่างนี้ต้องแต้มต่อแต้มนะครับท่านผู้ชม
นี
นี่
แต้มต่อแต้ม
แต้มต่อแต้มนะครับท่านผู้ชม
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่าครับ น้าต้อมได้ตัวหนึ่งลุงน้อยก็ได้ตัวแล้ว
ช่วยหน่อย
นี่ไม่ยอมกันจริงๆครับคู่นี้
ช่วยหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าไม่ช่วยนี่
ไอ้ไรไอ้เหี้ยยุงมันมา
ขอดูปลาด้วยครับ
นี่เป็นไงของน้อยใหญ่กว่าหน่อย
นี่
นี่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ตัวนี้ใหญ่กว่าหน่อย
โอเคครับผม
ดู สิคู่ต่อสู้เอาเหยื่อขึ้นแล้ว
อ้าวอยู่ครับ
เป็นไงเรามันต้องลงหน่อยนี่
หมาอีกแล้วอีกแล้วครับ
ไหมสองคันคู
ตัว่แรกยัง
ยังแกะไม่เสร็จ
แกะไม่เสร็จเลย
เป็นไงเป็นไงเหยื่อลุงน้อยนี่มันอย่างนี้แหละ
มันอย่างนี้แหละ
โอ
ไม่ นี่
้
ตัวแรกยังแกะไม่เสร็จอะ
เราว่าไงอ่ะเราว่าไงอ่ะ
นี่ครับ
ต้องแพ้สิต้องแพ้
เงียบ ครับเงียบครับฝั่งนี้
เรายังเงียบอยู่เฮ้ยมียืบยืบอยู่แต่ว่าไม่ต่อ
ฟังเสียงร้องฟังเสียงร้อง
ออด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 ครับ
ออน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 ออกนี่ เป็นไงนี่เหยื่อลุงน้อยนะเนี่ย
นี่ นี่ตัวครับ
เป็นไงแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นู่นกระดึงครับนู่นกระดึงครับ
มาอุ้ยแต่นี่ใหญ่ครับโอ้
โอ้จะดูอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับโอ้
ย
ยสายใหญ่ครับ
ใหญ่จริงๆโอ้ย
นี่เป็นไง
หวานดูลอกออกครับดูลอกออกโอ้ยเป็นไงครับโอ้โหท่านผู้ชม
อุ้ย
ใช่ครับดูขันครับดูขันแล้ว
เป็นไงนี่เหยื่อลุงน้อยเนี่ยโอ้ย
แต่ปลาผม
นะ
<laughs>
เหยื่อลุงน้อยเป็นไงครับโอ้โห
โอ้ดูไซส์ครับ
นู่นนู่นนู่นเป็นไงใจ
โอ้นู่น
ไซส์สวยครับ
เป็นไง
กระจายอะบอกแล้ว
กระจาย
บอกแล้วนะ
ไซส์สวย
เอาแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่เป็นไงเล่า
นี่เล็กๆอย่างนั้นไม่ใช่อ่ะ
นี่เหยื่อลุงน้อยเนี่ย
วางคันยาวเกิน นี่
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงเป็นไง
โอ
นั่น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 ้นั่นนั่น
นั่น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 
นั่นนั่น เอาได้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 
เอาละครับนี่เป็นไงเล่าเหยื่อลุงน้อยนะเนี่
เนี่ยยังไม่ออกเลย
ครับ นี่
นี
ไม่ยอมกันจริงๆไม่ยอมกันจริงๆครับคู่นี้ครับ
่ไม่ยอมไม่ยอม ไหน เดี๋ยวจะโดนขา
ครับ
สั่นกำลังคู่ต่อสู้เดี๋ยวจะไม่ไอ้นี่อีก แจ๋ว
ครับ
แจ๋ว
แต่กินได้
นะครับอ๋อ
กินได้กินได้
ไงเป็นไงไอตัวนั้นกินเลยดิกูอ่ะ กินอีกดิ
จะกินทิ้งสองคันเลย
กินเลย นี่ปลาฟาวเดี๋ยวมันเห็นไหมเนี่ย
โอ้ปลาฟาวไม่นับไม่นับตัวนี้ไม่นับครับปลาฟาวครับ
เข้าคาง
เอา
เข้าคาง
เข้าคาง เบ็ดเขาดีอ่ะยังไงเหยื่อลุงน้อยอ่ะดีไหม
เบ็ดดี
เบ็ดดี เข้าคาง
โอเคลุ้นกันต่อ
แล้วคุณตัดตัวขึ้นแล้วเสร็จแล้ว
มาอีกแล้ ว
บอกแล้ว บอกเลย
เมื่อกี้มันโฉบของน้าต้อมนะครับ น้าต้อมเหยื่อหมดปุ๊บคว้าของลุงน้อยเลย
บอกแล้วว่าคุณตัดตัวเหยื่อขึ้นแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
อุ้มเลยเนี่ยไซส์
<laughs>
นะ
สวยไง
ใส่ด้วยใส่ด้วย
เสร็จลงจนได้
มา
นี่ครับ
วิ่งออกนอกเลย
การเล่นปลากดของลุงครับ
โอ้ฟาว
ฟาวเหรอ
นิ่มอะไรนะ
เกี่ยวหลัง
โอ้ไม่นับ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 ครับ
ขนาดไหน ดูนะครับท่านผู้ชม
เกี่ยวหลัง
เกี่ยวหลังก็เอา
ไม่นับครับไซส์นิ่มเกี่ยวหลัง แก้วครับใหญ่แล้วครับลุงน้อยครับ
จัมโบ้ครับจัมโบ้
เราจะแพ้อีกแล้วครับ
จัมโบ้ครับ
ตัวใหญ่ไหม น่าจะใหญ่นะ
เนี่ยต้องเอายากันยุงออกด้วยครับที่ปลาครับ นิดนึงครับ
โอ้ไซส์ใหญ่
โอ้ไซส์ใหญ่ครับลุงน้อยเล่นไซส์ใหญ่เขาแล้ว
อย่ากระชากนะ
โอ้ชม
มัน
ไซส์เดิมอ่ะ
ฟาวไหม
ฟาวครับ
ฟาว
ฟาวเลย
ฟาวแต่ไซส์ใหญ่ครับ
เกี่ยวดี
เกี่ยวคาง
ว้ายบอกฟาวอีกแล้วเราได้ไซส์ใหญ่บอกน้องด้อมบอกฟาวเลย
ไม่เข้าปาก
อุ้ยนี่ขนาดเหยื่อลุงน้อยนะเนี่ย
ฟาวไม่เข้าปากฟาวฟาวฟาว
นี่ครับ ไม่กินเอาค้างเฝือก็ยังดีครับ
นี่ขนาด
น่าจะอิ่มอะแต่เหยื่อมันเย้ายวนอะไรประมาณนี้มันนอนฟะทับเลยครับ
เหยื่อมันโคตรชัดเลย
มันนอนทับ
โคตรชัดเลยเนี่ย นี่มันต้องอย่างนี้นะครับเหยื่อท่านผู้ชม ติดคาง
โชว์ปลาให้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวโชว์ปลาดู เฮ้ย นี่ลุงน้อยต้องใส่อย่างนี้ ไม่ใช่เอาน้องต้อมเอาสังฆวาสขึ้นมา
ปูหน่อยปูหน่อยปูยศปูยศ
ปุยศยังไงเนี่ย
นี่ปูยศครับดูครับโอ้โห
นี่เขาตกอย่างนี้ เขาไม่ได้ตกตัวเล็ก
แล้วลุงพาเขาไปตกไหนอ่ะตัวเล็ก
ไปครับลุ้นกันต่อ
ๆโอ้
อีกแล้วอีกแล้วโอ้ยมีไซส์อีกแล้วมา ลุงน้อยงัดมาอีกแล้วครับ
โอ้ยเป็นไงเหยื่อลุงน้อยเนี่ย
ทำ
ดูไซส์ครับ
เป็นไงนะครับนี่
ไม่ใหญ่ โอ้นี่ก็ใหญ่
ออดแอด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 
แอบเลย
ต้องวัดอีกแล้วโอ้ยลองออกเลยครับตัวนี้
ไม่กระจาย
ครับโอ้โหลุงน้อยเพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้นี้แล้วต้อมมาต่อครับ
ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยผมก็ใหญ่
โอ้ย
จริงกับเหยื่อน้อยท่านผู้ชมโอ้ยมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไง
เป็นไง
มาอีกแล้ว
ผมกำลังจะเซิร์ฟคว้าพันหัวเลยอ่ะ
นี่ครับให้ง่วนกันเลยครับ
วันเลยเป็นไง
ท่านผู้ชมโอ้ยนี่เหยื่อลุงน้อยเนี่ย
ผมพามาทำเป็นไง
เฮ้ย
พามาตกเป็นไง
ขอชมตัวหน่อยครับ
ครับ
นี่ไซส์สวยๆครับปากนี่ครับลุงน้อยส่งเหยื่อไปอีกแล้ว
เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า
จุงเข้าป่าอีก
ไหนครับ ขอดูตัวหน่อยครับ
ครับเป็นไงครับโอ้ยนี่ตัวสวยครับนี่
ใสสวยครับ
เมื่อกี้มันใหญ่
สวยอ่ะ
โอเคครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับนะ
เป็นไงครับโอ้โหได้เหยื่อลุงน้อยเนี่ย
เอาละครับ ย้ายหมายมาใหม่ นี่
กี้แวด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 เลย
เป็นไงเหยื่อลุงน้อยนะเนี่ยเบ็ดมันเมื่อกี้ที่ได้ตัวเมื่อกี้
ได้ตัวเมื่อกี้ของผม
โอ้โหเมื่อกี้หลุดยังใหญ่เลยครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเราถ่ายไม่ทันเนี่ย
ใช่ครับนี่ลุงน้อยก็เอาครับ ลุงน้อยก็เอาครับ
ตามต่ออีก
เป็นไงเนาะ
เอาแล้วโอ้ยเหยื่อ
เพลินกันทั้งคืน
เหยื่อเหยื่อเหยื่อ
ชุดนี้ใช้ได้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ไหม
สุดถูกสุดถูกสุด
ครับ
ไม่เสียแรงที่ขับรถมาจากนครสวรรค์เลยครับ
ขนาดมาโชว์เลยขับจากนครสวรรค์มาชัยนาทนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่เพื่อมาตกแข่งกับน้องต้อมเป็นไงไซส์สวยนะครับนี่โอ้ยสวยอีกแล้วนะครับนี่โอ้ยก็ขอบคุณนะทางน้องต้อมอยู่ให้หมายเรา
แตกแน่ใช่ไหม
แตกแน่
สวยงาม
หมดเลย
มากันยุงเอ้าทำไมมันเข้าป่าไปเลย
อ้าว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 ปลาแล้ววิ่งแถเข้าป่าแล้วครับอ้าวผันสายฝ่ายแดงเขาแล้วฝ่ายน้ำเงิน
สวยๆนะ
ไม่เล็กนะจ๊ะ
ปลาบิน
ถึงจะ
ก็ยาวไปเกิน
ถึงจะเป็นเหยื่อลุงน้อยแต่ปลาก็ไม่น้อยนะจ๊ะ
แน่
อันไหนยกโชว์หน่อยจ้ะโอ้โหเต็มตะกร้า
หลังจากให้เขาไปฉลาด
ให้เขาไปตะกร้าหนึ่งแล้วครับ FC ทักโอ้โหไม่ได้เลยเจอลุงน้อยอย่าทักนะครับ ทักปุ๊บให้ปลาปั๊บเลยครับไม่ได้เลย
อย่าไปพูด